สินเชื่อเงินชัยโยได้รับเงินเต็มๆไม่หักไม่ค้ำเนาะยังมีรถใช้ยังมีบ้านให้อยู่ใช่ไหมอ่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออนุมัติไว
โอ
ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
้
แต่ว่าตอนนี้มาปุ๊บน้องๆนะคะหมอลำไอดอลของเรามาด้วยมีของแจก จะแจกอะไรจะแจกยังไงเออ
อ่า โอ้โหปลาโลมาปลาฉลามเนี่ยปลาฉลามเนี่ยปลาฉลาม
ค่ะ เออสวยๆเก๋ๆเหมือนเรานี่
เป็นรูปดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบสีเขียวสีม่วงครับผม
อ่ะแล้วแจกจะให้แจกยังไง
นะฮะ
ค่ะ
อ่ารูปหัวใจเป็นรูปสีอ่าสีแดงหัวใจ
หมุนวงล้อ
อ่าใบละร้อยครับผม ข้างในดอกละห้าสิบและก็ดอกละยี่สิบบาทครับผม อ่าเนี่ยฮะไหนวันนี้จากนายกครับวันนี้
อ๋อ มีแจกด้วยแต่ว่าตอนนี้รอบพิเศษ
วันนี้ วันนี้พักพัก
ตอนนี้รอบพิเศษเลย
ค่ะ
พักกินก่อน
ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ใครที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
วันนี้พักกินก่อนครับวันนี้
สีเหลือง สีแดงสิบท่านมาเลยค่ะ
สิบคนมาตอนนี้เลยค่ะ
แล้วค่ะ
น้ำเงินแดง
น้ำเงินเหลืองแดงได้หมดเลยคุณพี่เชิญค่ะคุณพี่เชิญเลยนะคะ
น้ำเงินเหลืองแดง น้ำเงินน้ำเงินเหลืองแดง น้ำเงินเหลืองแดง ได้ไหมอะ
อ่ามาเลยค่ะสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงค่ะ
ได้ทุกท่านสิบท่าน
มาเลยค่ะสิบท่านนะคะ
ได้หมดเลยน้ำเงินเหลืองแดงสิบท่าน
อ่าวันนี้มาเยอะเลยเนี่ย
ตอนนี้หนึ่ง
น้ำเงินเหลือง
ปลา
สอง
แดง
ฉลามครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกสองท่านค่ะอีกสองท่าน
ไลอันปลาฉลามจากชลบุรีนะครับเป็นรูป
ได้อีกสองท่านเอามาแล้วอีกหนึ่งท่าน
ปลาฉลามครับผม
อีกหนึ่งท่าน
อ่า
น้ำเงินเหลืองแดงน้ำเงินเหลืองแดง
แล้วตามด้วยคำว่าไลอันนะครับผม
น้ำเงินเหลืองแดงค่ะมารับเลย
อันนี้อันนี้มันน้ำเงินแม่ เออ
โอเค ครบแล้วตอนนี้ครบแล้วนะคะ
นายกอบ
ครบครบแล้ว
ครบยังครบแล้วเหรอ
ตจังหวัดชลบุรี
สิบคนสิบคน
อ่ะครบแล้วครบแล้ว
ครับผม
ค่ะ ครบแล้วเราก็แจกเลยค่ะ เป็นถุงมหา
อ่ะ
ถึงถึงคุณแม่เสื้อสีแดง
เฮงนะคะ
จ้าแจกถุงมหาเฮงให้ไปเลยหุยแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เลย
แจกปั๊บแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ
ถ่ายรูปกับน้องๆ หมอลำไอดอลและพี่แป๊ะทั้งสองด้วยนะคะ
โอ้แม่ลำดวนเนี่ยถ่ายตลอดเลยแม่ลำดวนนะถ่ายตลอดเลยนะแหม
อุ้ยดีจังเลยอ่ะจริงๆนี่วันนี้อุตส่าห์
แย่งกันจังเลยเนี่ย
เอ
ใส่กางเกงสีน้ำเงินมานะเขาบอกเอาเสื้อ
อ อะไรกันเนี่ย
เขาจะติด
เอาอีกแล้ว
เออดูสิมีเหลืองมีน้ำเงินแต่เขาบอกเอา
อ่ามาอีกแล้ว
เขาเอาเสื้อ
เสื้อโอ้ตายแล้ว
รู้สึกอันนี้
อ่าสิบท่านเดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปด้วยกันก่อนค่ะ
อ๋อเป็นแม่ชลบุรีเนาะ
อยู่ถ่ายรูปอ่ะน้องๆหมอลำไอดอล
แม่ชลบุรีไง แม่ชลบุรี
เราก็ถ่ายรูปกันเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โ
อ่ะขยับ
ถ่ายรูปร่วม
หดูท่า
ไปถ่าย
กันทุกคน
เลยนะโอ้โ
รูป
เลย
ห
โชว์ถุงเงินชัยโยหน่อย
นี่
โอ้โห
นะคะ หันหน้าเข้ากล้องหน่อยนะ
ค่ะ อ่าหันหน้าเข้ากล้องนะคะเดี๋ยวให้พี่แป๊ะพี่สองเข้าไปด้วย
อยู่ อยู่ชลบุรีเปล่าครับผม อยู่ชลบุรีเปล่า
อ่า
และจะบอกว่าถ้าใครร้อนตังก็ยังชัยโยมาที่เงินชัยโยได้เลย
อ๋อชลบุรีอ๋อคนชลบุรี
เพราะว่าเขาอนุมัติไว
อ๋อ
ปกติเราเอาบ้านเธอมาทะเบียนรถเนาะหรือว่าจะเป็นที่ดงที่ดินได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ทราบอยู่ชลบุรีป่ะครับ
หมดเลยแต่ว่ายังมีที่อยู่บางคนบอกว่าครับแล้วฉันไม่มีที่อยู่ทำยังไงที่นี่ไม่
อยู่ชลบุรีหรือเปล่าครับ
มี
ต้อง
ที่นี่เอามาแต่
อ๋อชลบุรีเหมือนกันอ๋อ
ทะเบียนอย่างเดียวนะคะ
ใช่
หรือโฉนดก็ได้
อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวขอพูดคำว่าชัยโยดังๆทั้งหมด 3 รอบนะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ชัยโย
ใช่
โยไทยโยไทยโย
ชัยโย เอาใหม่เดี๋ยวกันร้อนตังก็ยังชัยโยขออีกรอบหนึ่งร้อนตังก็ยังชัยโยพร้อมกันดังๆเลยนะหนึ่งสองสามร้อน
ไทยโยไทยโยนะไทยโย
ร้อนตังก็ยังใช่โย
ตังก็ยังชัยโย
โยโอ
สุดยอด
้
เล่นง่าย ๆเลย ไม่มีคนร้องแล้วใช่ค่ะอ่ะ
ดูภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่บูธจุฬาเฮิร์บนะคะ
สวยๆทั้งเลย อันนี้แม่นะนะ
ขอบคุณค่ะเลย
แม่ลินแม่ลินนะครับแม่ลินนะครับผม
ใช่นะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครแบบมีปัญหาเข้ามาสอบถามได้ชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนตังก็ยังชัยโยอ่ะไปจุฬาเฮิ
กำลังทำดอกไม้อยู่นะครับผม โอ้ กำลังนี่อยู่เลย กำลังทำดอกอ่ากำลัง มาลัย เดินให้น้องละอันเลยครับผม
เรามากันที่บูธจุฬาเฮิร์บโอ้โหคึกคักเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า คึกคักคึกคักคึกคักตอนนี้ใกล้คึกคักแล้วเนี่ย
ค่ะอุ้ยคือคักเลยนะ สำหรับจุฬาเฮิร์บเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจุฬาเฮิร์บนะคะ
ใกล้การแสดงแล้วเดี๋ยวดูเวลาว่ากี่โมงกี่ยาม
โอ้
อ่าเดินซะเร็วเลย
ย เดินข้างๆคนหล่อเลยนะคะ เราก็จะซึมความหล่อไปกับเขาด้วย
อ่าพี่เอ๋ยว่าไง
ค่ะอ่ะ เรามาอยู่กันที่บูธจุฬาเฮิร์บวันนี้จุฬาเฮิร์บมีกิจกรรมอะไรมาให้น้องๆร่วมไหมคะ
เชิญเลยค่ะ มาจุฬาเฮิร์บ
นี่น้องๆหมอลำไอดอลมาเที่ยวบูธจุฬาเฮิร์บค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บวันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ อ่า มีของมาแจกด้วยใช่ไหม
มีของมาแจกค่ะ เดี๋ยวขอของแจกหน่อยอ่ะรอบนี้เราเป็นกระจกค่ะจากจุฬาเฮิร์บนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกให้ด้วยกันสามท่านค่ะ
เดี๋ยววิ่งมานะ
อ่ะเดี๋ยว อ่าสามท่าน
เตรียมวิ่ง
ดูบรรยากาศงานก่อนนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่ช่วยถือนะคะ คนละอันละกันสามคนนะจ๊ะ
อาจารย์ เดี๋ยวถึงช่วงการแสดงเดี๋ยวผมจะ
อ่ะบูธของเรานะคะเป็นสีเขียวของกติกาง่ายๆ
มาถ่ายใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็มาถ่ายบรรยากาศ
แบงค์ยี่สิบบูธที่หกนะคะแล้วก็แบงค์ยี่สิบสีเขียว
ช่วงนี้ก่อนนะฮะผมอะไรจาก
แบงค์ยี่สิบนะคะใครมีเลข
ชลบุรีครับผมจากนายกเทศมนตรี
มาเลยค่ะสามคนแรกนะคะใครมีแบงค์ยี่สิบ
ชลบุรีครับผม นะฮะ
รีบเลย
แล้วก็ชมนะฮะ
รีบเลยใครไม่มีให้ยืมนะแบงค์มีเลขหกใครเป็นผู้กล้าวิ่งเข้ามาให้ยืมให้ยืมเลยแบงค์ยี่สิบใครมีเลขหกสามคน ใครไม่มีให้ยืมแต่จะ
ตอนนี้กำลังเล่นเกมอยู่ครับเล่นเกมอยู่
หนูหยิบไปได้เลย มีไหมพี่อ้าวมีแล้วหนึ่งท่านนะคะขออีกสองคนสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเราแจกเลย
ขอดูหน่อย
อีกสองคนค่ะอีกสองคนสุดท้ายนะคะ
อ๋อกำลังสนุกเลย
ให้ยืมค่ะเอามาแล้วอีกหนึ่งอันครบแล้วค่ะยี่สิบรอบค่ะครบแล้วค่ะครบแล้ว
ครบแล้ว
อีกหนึ่งคนให้ไหมคุณพี่อ่ะอีกหนึ่งคนให้ให้ให้อุตส่าห์วิ่งมาร่วมกิจกรรมเราให้จ้า
ให้หนูหน่อยหนูอยากได้อ่านี่หนูอยากได้นี่.